น้องโยชิชงสวยครับพี่ภูตะวันเตะลูกนี้โอ้โห
สุนทรโฟโต้ได้แต้ม
ท่านผู้ชมน้องวรยุทธชงมาครับตรงนี้เจมส์พนมไพรเบ้ยน้องเจมส์กาว่าตรงนี้พี่ภูชงเองแล้วก็รับประทานเองครับลูกนี้ยังอยู่ครับน้องเจมส์ว่าไงครับพี่พุกนิกมาครับลูกนี้พี่ต้าเปิดด้วยหน้าผากพี่โยชิชงสวยครับพี่ภูตะวันเบ้ยรายุทธส่วนมาลำเท้าชงสวยๆครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพรเตะที่ครับลูกนี้โอ้โห
เจไมได้แต้ม
ท่านผู้ชม เจมส์พนมไพร เบอร์ยังอยู่ครับมาครับลูกนี้เอาอย่าแย่งกันแล้วครับพี่คลุกนี้มาแล้วครับตอนนี้พี่เจมส์พนมไพรแต่อย่างลูกนี้พี่ต้ายังอยู่ครับเบอร์เปิดเสยครับชงพี่ภูตะวันเบอร์
สุนทรโฟโต้ได้แต้ม
ลูกนี้วรายุทธกาว่าสิบหักคอหักกันแล้วตอนนี้พี่ภูตะวันเตะขวาลูกนี้โอ้โห รอยโอ้ยส่วนราคาพี่ต้าลูกนี้พี่ภูตะวันโอ้โห
เกมนักกีฬาเส้นหลัง
โอ้ยลูกนี้
หนึ่ง
ปรบมือใจเชียร์นะครับเชียร์ทีมเจ๊ใหม่ครับ สุริยนต์โฟโต้เสิร์ฟครับลูกนี้เอาแล้วครับพี่ฟุกนิกชงสวยครับลูกนี้
ดี
คงสวยครับลูกนี้
ลูกนี้
เจไมได้แต้ม
โอ้โหเทคตัวส่งเสริมลูกหลานของเราครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองครับพี่ต้า จักริดถิ่นบางบนหมายเลขเก้าเสือปั่นยอดครับลูกนี้เอาส่วนขึ้นมาได้ครับตอนนี้มาได้ชงสวยครับน้องเจมส์โอ้โห
ขึ้นมาได้ครับตอนนี้มาได้ที่สวยครับน้องเจมส์โอ้
เจไมได้แต้ม
สวยงาม
สามศูนย์
สามศูนย์ครับเอาแล้วครับณัฐกรชัยนาด้วยว่าลูกนี้เสิร์ฟอ้าวลูกนี้โอ้โหกินพี่ภูนะครับใส่ไปที่ขาขวา
เจไมได้แต้ม สี่ศูนย์
น้องเจมส์หน้าขวาโยนครับลูกนี้พวกนี้เปิดเอาแล้วครับพี่ต้าตีเขาน้องโยชิชงสวยครับพี่ภูตะวันเตะลูกนี้โอ้โห
สุนทรโฟโต้
สวยครับพี่ภูตะวันเตะลูกนี้โอ้โห
โต้ได้แต้ม
ลอยตัว
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าครับ ตามไม่เยอะครับสี่แต้มพี่ภูตะวันโยนครับลูกนี้พี่ตาและแต้มเสริมลูกนี้โอ้โหน้องฟื้นรีบเปิดเข้ามาเอาแล้วครับพี่วรยุทธ์เจมส์พนมไพรโอ้โห
พี่วรยุทธ์เจมส์พนมไพรโอ้โห
ลูกนี้เปิ
ดี
ด
หนึ่งหก
หนึ่งหกครับกรรมการนุกขานแต้มพี่ภูตะวันโยนสวยครับลูกนี้พี่ต้าลูกนี้ยังอยู่ครับท่านผู้ชมน้องวรยุทธ์ชงมาครับตรงนี้เจมส์พนมไพรเบ้ยน้องเจมส์กาว่า
ได้แต้ม
จะแต่ยอดนะครับจากกริดถิ่นบางบนครับหรือว่าต้าล่าแต้มครับดูลีลาการเสิร์ฟของเขาผู้หลักเบอร์ยังอยู่ครับวรายุทธ์ตีเขาขึ้นมาอ๋อแล้วน้องเจมส์เตะทันทีครับลูกนี้โอ้โห
ลูกตีของเราโอ้น้องเจมส์เตะทันทีครับลูกนี้โอ้
ดี เดินฟอโต้ได้แต้ม
โอ้โหโดนบล็อกเจมส์ใหม่กำลังจะเสิร์ฟครับ
หกห้า เดินฟอโต้ได้แต้ม
ลูกนี้ โอ้โห
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับกรรมการธนทรขานแต้มมาดูพี่ต้าเสิร์ฟบ้างครับพี่ภูโยนครับลูกนี้ต้าเลยเสิร์ฟอยู่ครับวรายุทธเปิดขวาแล้วก็ชงซ้ายครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพร
นี่
ขวาแล้วก็ชงซ้ายครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพร
เจใหม่ได้แต้ม
เบอร์เสยเลย
เจ็ดเท่า
ครับเจ็ดเท่ากันครับท่านผู้ชม พี่ภูตะวันโยนครับลูกนี้พี่ต้าปั่นยอดนี้ยังอยู่เบอร์
เจ็ดแปด
ณัฐพัฒน์ชัยนะครับพี่ฟุกลิกกำลังจะเสิร์ฟหลังเท้าเบาๆครับลูกนี้พี่ภูชงเองแล้วก็รับประทานเองครับลูกนี้ยังอยู่ครับน้องเอ็มว่าไงครับพี่ฟุกลิกมาครับลูกนี้พี่ต้าเปิดด้วยหน้าผากพี่โยชิชงสวยครับพี่ภูตะวันเบยลูกนี้ โอ้โห สุดขาวเทา
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ เริ่ม เปิดโอ้โหพี่ต้า
เจใหม่ได้แต้ม
เปิดลูกนี้ลูกปลิ้นออกหน้าขวา
แปดเก้า
น้องเจมโยนสวยๆครับพี่ฟุกลิกหลังเท้าสิครับลูกนี้พี่โยชิโอ้โห ชงสวยครับพี่ภูตะวันโอ้โห
พี่ภูตะวัน
โอ้ลูกนี้
คุณพงษ์ก็ได้แต้ม
เบย
เป็นทรง
นี่แหละครับภูตะวัน
สิบแปด
ภูตะวันโสภาครับหน้าขวาหมายเลขสองเสื่องตาน้อยดูลูกตะกร้อแล้วก็โยนครับลูกนี้พี่ต้าละแต้มปั่นหยอกครับลูกนี้น้องวรายุทธส่วนมาลังเท้าชงสวยๆครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพรเตะที่ครับลูกนี้โอ้โห
ชงสวยๆครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพรเตะที่ครับลูกนี้โอ้
เจใหม่ได้แต้ม
เบอร์ ยืนค้ำแอล แล้วก็เฮ้ยส่งขึ้น
เก้า
แล้วก็จังขาซ้ายสี่มือบอกภูตะวัน ภูตะวันโยนครับลูกปั่นครับลูกนี้ว่าไงครับเจมส์วรายุทธชงเข้ามาครับเจมส์พนมไพร เบอร์ยังอยู่ครับเจมส์มาครับลูกนี้เอาอย่าแย่งกันแล้วพี่ครูนี้มาแล้วครับลูกนี้พี่เจมส์พนมไพรแต่อย่างลูกนี้พี่ต้ายังอยู่ครับเบอร์ตะวันโอ้โห sorry and sorry
สิบ
ภูตะวันหมายเลขสองเสื่องตาน้อยดูพี่ต้าสี่มือขึ้นบนท้องฟ้าเบอร์ วรายุทธลูกนี้โอ้โห ลูกแปดออกบุญลาภนะครับ พร้อมทีมงานอบตพนมไพร
สิบ
และก็ ท่านรองนายกอบตของเราทั้งสองท่านเอามาดูพี่โยชิชงครับลูกนี้พี่ภูตะวันหมุนเบอร์
ลูกนี้พี่ภูตะวันหมุนเบอร์
เรื่องพอโต้ได้แต้ม
เฮ้ยลูกนี้ มักจะเหลือกำลังจะเสิร์ฟครับน้องเจมส์โยนครับลูกนี้เสิร์ฟนี้ครับพี่ภูเปิดซ้ายพี่ภูชงหัวเตะลูกนี้เบอร์
เพื่อพอโต้ได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้บอกว่า
สิบสามสิบเอ็ด
พี่ภูตะวันครับ กำลังจะโยนครับเสื่องตาน้อยดูลูกตะกร้อแล้วก็โยนไปให้กับพี่ต้าผู้หลักเอาละครับน้องเจมส์พี่วรายุทธชงครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพรเตะตีบ้างลูกนี้โอ้โห
ลูกนี้น้องเจมส์พนมไพรเตะตีบอลลูกนี้โอ้
โอ้โห เอ้พี่ฟุกลิก
เจไมได้แต้มสอง
ส่งตะกร้อด้วยสายตาครับกรรมการนกขานแต้มสิบสาม สิบสองครับท่านผู้ชมสุริยนต์โฟโต้เสื้อฟ้าต้าล่าแต้มเสือครับลูกนี้โอ้โหพี่ฟุกลิกเอาละครับพี่วรายุทธชงสวยครับลูกนี้น้องเจมส์พนมไพรเตะลูกนี้โอ้โห
ดี
ติดบล็อกพี่ภูตะวันครับมาดู
โฟโต้ได้แต้ม สิบสามสิบสี่
ทีมเจไมครับพี่ฟุกลิก หลังเท้าครับลูกนี้พี่โยชิเปิดเสยครับชงพี่ภูตะวันเบอร์
พี่ภูตะวัน
ทีมโฟโต้ได้แต้มสิบห้า
กรรมการอาจารย์ธนทรขานแต้มสิบสาม สิบห้าเอาละครับลูกนี้พี่ภูเปิดพี่โยชิชงสวยมากครับพี่ภูตะวันเอ้ย
สวยมากครับพี่ภูตะวัน
ลูกนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับดูภาพช้าเลยครับ
สุริยนต์โฟโต้ได้แต้ม สิบสาม สิบหก
พี่เจมส์หน้าขวาครับโยนครับลูกนี้พี่ฟุกลิกหลังเท้าเบาๆครับพี่ต้าเปิดเสยครับพี่โยชิชงพี่ภูตะวันเตะลูกนี้โอ้โหมาจะเหลือครับลูกนี้
สุริยนต์โฟโต้ได้แต้มเปลี่ยน
เบอร์
สิบสาม
สิบเจ็ด สิบสามครับนำไม่ไกลครับสี่แต้มเท่านั้นเองครับพี่ภูตะวันหน้าขวาโยนครับลูกนี้พี่ต้าแล้วได้ปั่นรอนครับลูกนี้แล้วโอ้โห
ทีมโฟโต้ได้แต้มสิบแปด
พี่เจมส์
สิบสาม
สิบแปด สิบสามครับท่านผู้ชม สุริยนต์โฟโต้เสิร์ฟโดยพี่ต้าลาแต้มปั่นอีกลูกนึงโอ้โหยังอยู่ครับพี่วรยุทธ์ไล่ชมเข้ามาครับตัวนี้เจมส์พนมไพรเตะทันทีลูกนี้โอ้โห
ลูกนี้เจมส์พนมไพรเตะทันทีลูกนี้โอ้โห
เจไมได้แต้ม
สวยงามมากครับลูกนี้เป็นลูกสูตรสิบแปด
สี่
สิบสี่ครับท่านผู้ชม ขอบคุณแอดมินหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านส่งความสุขให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเอายอครับลูกนี้เอาครับน้องเจมส์วรายุทธชงเองโอ้ยลูกนี้วรายุทธกาว่าสิมาหักคอหักเอาแล้วตอนนี้พี่ภูตะวันเตะขวาลูกนี้โอ้โห
เอาลูกนี้พี่ภูตะวันเตะขวาลูกนี้โอ้โห
ทีมโฟโต้ได้แต้ม
รอย โอ้ยจังหวะหลังคอร์ดก็
นักกีฬาแต้มเดียวเกม สิบสี่
เกมหรือเปล่าครับ
ยี่สิบ
เกมหรือเปล่าครับเจ๊ไหม เสือบีครับหรือโอ้ยส่วนราธาพิตาลูกนี้พิวภูตะวันโอ้โห
เกมนักกีฬาเส้นหลัง
โอ้ยลูกนี้